กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเคียนซา ภูมิใจเสนอ งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดงานในครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากที่ทำการปกครองอำเภอเคียนซา หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา รวมทั้งกลุ่มเกษตรกรต่างๆอีกด้วย สำหรับการจัดงานในครั้งนี้มี
กับผมนายณรงค์ศักดิ์ วรงค์พงศ์ธร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาตอก
เป็นผู้กล่าวต้อนรับ นายทรงชัยพัฒนะ ประธานสปก.เป็นผู้กล่าวรายงานการดำเนินงานกิจกรรม นายสันติบุญรอด นายอำเภอเคียนซา เป็นประธานในการเปิดงาน
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day
สำหรับกิจกรรมภายในงาน ประกอบไปด้วย กิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น หก ฐาน ฐานเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่อง การจัดการสวนปาล์มน้ำมันแบบยั่งยืน ฐานเรียนรู้ที่สอง เรื่อง การเลี้ยงปลาน้ำจืด ฐานเรียนรู้ที่สาม เรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง ฐานเรียนรู้ที่สี่ เรื่อง ทางเลือกการจัดทำอาชีพเสริมเพื่อการสร้างรายได้ ฐานเรียนรู้ที่ห้า เรื่อง การจัดการสวนทุเรียนแบบยั่งยืน และฐานเรียนรู้ที่หก เรื่อง การทำน้ำหมักปุ๋ยหมักชีวภาพ นอกจากนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ การตรวจหาระดับสารเคมีต่างๆในเลือด การประกวดปาล์มน้ำมันคุณภาพ และการมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวด การแสดงเทคโนโลยีและภูมิปัญญาทางการเกษตร การจัดจำหน่ายสินค้าจากเกษตรกรในพื้นที่ และกรมการค้าภายใน ความในใจของผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสันติบุญรอด นายอำเภอเคียนซาครับ ซึ่งวันนี้นับว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรอำเภอเคียนซาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งผมในนามของทางอำเภอเคียนซาต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้ร่วมกันมาจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าสมัยสังทองงามนะคะเกษตรอำเภอเคียนซานะคะสำหรับครั้งนี้นะคะก็เป็นการจัดอ่างานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งการจัดงานเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะ ให้กับเกษตรกรนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการที่อ่าจะเริ่มต้นนะคะ ในฤดูการผลิตนี้นะคะสำหรับงานวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ความร่วมมือจากอ่าหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ รวมถึงอ่าคณะกรรมการสปกทุกท่านนะคะ หน่วยงานราชการต่างๆ ทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนนะคะ รวมถึงอ่าน้องๆ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอเคียนซาทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายทรงชัยพัฒนะประธานศูนย์สปกอำเภอเคียนซา วันนี้ มีความยินดีและ มีความตั้งใจในการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี ของอำเภอเคียนซา ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่ได้มาร่วมงานปีหน้ามีงบประมาณคว้าใหม่ก็ขอให้มีงานนี้อีกต่อไป
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมอาทรยญาติรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาตอกนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ได้มาร่วมงานนะครับ Field Day หรือว่างานถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ของอำเภอเคียนซานะครับ วันนี้มีฐานหลายฐานนะครับที่ เรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะส่วนตัวผมที่ชอบนะครับ ก็เป็นการให้ความรู้ในเรื่องของทุเรียนแปลงใหญ่ การจัดการเรื่องสวนทุเรียนอย่างครบวงจรนะครับ วันนี้ถือว่าได้ความรู้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาหารพื้นถิ่นวันนี้นะฮะในมือผมนี้นะครับ เรียกว่าข้าวพองสามสี กรอบ หอม แล้วก็นุ่มอร่อยมากๆนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมงานนะครับ Field Day ในวันนี้นะครับ ได้รับทั้งความรู้นะครับจากฐานต่างๆของอำเภอเคียนซาที่จัดเตรียมไว้นะครับ ทั้งหมดหกฐานเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปั๊มน้ำมันนะครับ ในเรื่องของสารเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มอนุรักษ์ผึ้งโพรงที่สามารถที่จะขยายต้นทุนเศรษฐกิจได้นะครับ แล้วรวมไปถึงการทำประมงน้ำจืดนะครับ ซึ่งกรมประมงก็มาด้วยนะครับ และพิเศษอีกอย่างนะครับ เรามีเตาถ่านนะครับ ซึ่งเป็นแบบของกระทรวงพลังงานนะครับ ที่มาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นำกลับไปนะครับ เพื่อพัฒนานะครับสิ่งที่เขาอยากได้ วันนี้ ตรงจุดตรงเป้าหมายตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรครับสำหรับงาน Field Day สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอำเภอ Khiansa ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสิงหนาถผู้ไพบูลย์ประมงอำเภอ Khiansa นะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องสิงห์ อ่ารู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ได้มาร่วมงานนี้เป็นกิจกรรมฐานเรียนรู้ที่มีประจำอยู่แล้ว แต่ว่าบรรยากาศในงานคือประทับใจมาก เพราะว่ามีประชาชนที่สนใจมาก นักศึกษาก็ให้ความสนใจในเรื่องของประมง สามารถต่อยอดได้ง่าย เพราะว่ามีองค์ความรู้ในการที่ มีการเลี้ยงกันอยู่แล้ว แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงว่าติดขัดตรงไหน แล้วก็ได้มีการ แนะนำไปเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น มีการสอนการทำจุลินทรีย์ครับ แล้วก็บรรยากาศของงานราบรื่น สนุกสนาน แล้วก็ได้องค์ความรู้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ น้องมาจากหมอนทองอุดมไร่แม่กัญญานะคะ มาเที่ยวงานวันนี้สนุกไหมลูก สนุก สนุกเหรอคะ มีอะไรบ้าง น้องเห็นอะไรบ้าง มีทุเรียนด้วย มีปาล์มด้วย แล้วก็มีขนม แล้วก็มีต้นไม้ แล้วก็มียาง มีเยอะเลย สนุกค่ะ เป็นงานที่เดินสบายค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แค่นั้นค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอ Khiansa และคณะกรรมการ สอ พอ กอำเภอ Khiansa ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและให้ความร่วมมือเข้าร่วมงานในครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ